สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับไปลุ้น AirDrop กันนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ตลาดมันเป็นตลาดขาลงนะครับผม แล้วเราไม่รู้ว่าจะทำอะไรกันนะครับ เหรียญเราก็ ดอยกันนะครับผม ใครที่ช้อนก็ช้อนไปนะครับ ส่วนวันนี้นะครับไอตัว Yes Token นะครับ มีกิจกรรมดีๆมาฝากนะครับ ก็คือแจก AirDrop นะครับ ผมก็จะแจกอยู่ที่ 50,000 โทเค็นนะครับ มูลค่าอยู่ที่ 3 ล้าน บาทนะครับ แล้วก็กิจกรรมนะครับก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับผม ตั้งแต่ 27 เมษายนที่ผ่านมานะครับผม ก็จะหมดเขตวันที่ 11 พฤษภาคม นะครับ เวลา 6 โมงเย็นนะครับผม แล้วเราต้องทำยังไงบ้างนะครับผม เราไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ ก่อนจะไปลุ้นนะครับลุ้น AirDrop เราก็ไปดูเช็คดูนิดนึงนะครับว่าไอตัว Yes Token เนี่ยครับทำเกี่ยวกับอะไรนะครับผมเราก็เข้าไปเช็คตรงที่เว็บไซต์มันได้เลยนะครับ กดเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับผม ไอตัว Yes Token นั่นก็คือไอตัวเป็นยืมนะครับ เป็นยืมเป็นบล็อกเชนนะครับ ที่ว่าสร้างขึ้นมาเป็นยืม .com digital นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่สร้างขึ้นมาในบล็อกเชนนะครับที่ทำการสามารถทำการยืมเหรียญได้นะครับผม อย่างสินทรัพย์ในการค้ำประกันก็จะเป็นพวกครับผม Bitkub แล้วก็พวก K อะไรเงี้ยครับผม ราคาตอนนี้ก็จะอยู่ที่ ตัว Yes Token นะครับ ราคาวันนี้นะครับ ราคาขึ้นขึ้นลงลงนะครับผม ไอตัว Market Cap นะครับ ก็อยู่ที่ 279.7 ล้านนะครับผม แล้วก็ราคานะครับต่อโทเค็นนะครับอยู่ที่ 55.94 นะครับบาทนะครับ โอเค เราก็ไปดูกัน ตัวนี้ก็จะเป็นกราฟนะครับ กราฟราคาของ Yes Token นะครับ เราก็ลองมาดูว่ารายวันนะครับผม โอเคครับผม นี่ครับรายวันจากที่เปิดอยู่ที่26 28 นะครับ อยู่ราวๆนี้นะครับ ก็ขึ้นไปสูงสุดอยู่ที่60 กว่านี่ครับ 68 นะครับ 68 69 นะครับผม แล้วก็ตอนนี้ลงมาอยู่ที่ 55.9 นะครับ เราไปดูกันเลยนะครับผมว่าเราลองไปเช็คดูไอตัว white paper ก่อนนะครับผม white paper เนี่ยเราก็กดไปที่ก็คือแผนของ ถ้าเรียกนั่นก็คือแผนการตลาด หรือว่าแผนธุรกิจนะครับ เราก็กดเข้าไปดูเช็คดูตรงนี้ได้นะครับ นะครับนี่กดเข้าไปนะ ตัว Yes Token นะครับก็คือจด บริษัทได้จดทะเบียนนะครับผม นี่ครับก็จะเป็นข้อมูลต่างๆนะครับ บริษัทก็จดทะเบียนอยู่ที่ ทุนจดทะเบียนนะครับอยู่ที่ 80 ล้านบาทนะครับ ก็จะมีเจ้าของ มีผู้ถือหุ้นนะครับหลักนะฮะอย่างนี้ครับผมทุนจดทะเบียนอยู่ที่ 80 ล้านนะครับ แบ่งเป็นหุ้น อยู่ที่ 8 ล้านหุ้นนะครับ หุ้นละ 10 บาทนะครับผม แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นพวก คนถือหุ้นใหญ่นะครับผมเป็นพวกผู้บริหาร อย่างตัวสุทธิเกียรตินะครับ เกียรติภัทรกุลนะครับ ตัวนี้ก็เป็น คนรุ่นใหม่ เป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับผม พวกนี้ก็อย่างพวกนี้ก็อย่างบางคนเราก็จะไม่รู้จัก แต่คนนี้ก็ผมเชื่อว่าหลายคนนะครับที่รู้จักนะคือคุณจอห์นนี่นะครับแอน โฟนี่นะครับผมถ้าพูดชื่อบางคนอาจจะยังไม่รู้จักนะฮะเดี๋ยวเราไปดูหน้ากันนะครับว่าคุณจอห์นนี่นะคือใครนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดู ปึ๊บ ดูหน้านะครับ คุ้นไหมครับเนี่ยครับเป็นดารานะครับผม เป็นดาราส่วนคนที่เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับ ประธานเจ้า หน้าที่บริหารนะครับ คนนี้นะครับผมแล้วก็เป็นพวกกรรมการนะครับก็จะเป็นพวกผู้บริษัทใหญ่อยู่นะครับ เป็นบริษัทน้ำมันพืชไทยนะครับ ซึ่งบิ๊กทั้งนั้นนะครับ แต่ละท่านนะครับผม โอเค เราก็ไปดูกันว่า มันมีอะไรบ้างนะครับผม นี่ครับผมแผนผู้ถือหุ้นนะครับ ยืมไหมยืมไอ้ .net ก็คืออันนี้ก็จะเป็น ecosystem นะครับผมที่เป็น ตัวใหญ่นะครับ พวกนี้ก็จะเป็น ecosystem ของมันนะครับ ยืมไหม .net ยืมไหม finance นะครับ digital ยืมไหม store นะก็จะมีหลายตัวนะครับ อย่างสินเชื่อต่างๆอะไรเงี้ยก็นี้นะครับผมก็จะตามแผนใครที่วันนี้ผมก็จะไปเร็วหน่อยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็มาหาอ่านกันได้นะครับ ใน white paper นะครับ ก็จะมีอยู่ในส่วน ข้างในเว็บไซต์ของมันนะครับผม ครับก็สามารถยืมแล้วก็ ใช้สินทรัพย์ค้ำประกันโทเค็นนะครับผม ครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปเร็วๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าวันนี้ผมจะพาทุกท่านไป ล่า AirDrop นะครับส่วนรายละเอียดก็ ไม่ได้เข้าไปลึกนะครับให้ทุกคนเข้ามาหาอ่านเองนะครับผมเพราะมันมีอยู่ในนี้นะครับผมนี่ครับทั้งหมดนะครับทั้งหมดนะครับเมื่อกี้คือหุ้นนะครับ80 ล้านหุ้นนั่นก็คือหุ้นแต่ตัวนี้ก็จะเป็นเหรียญครับเหรียญ Yes Token นะครับก็มีอยู่ทั้งหมด10 ล้านนะครับ10 ล้านเหรียญนะครับผม นี่ครับราคาตอนเปิดนะครับอยู่ที่27 บาทนะครับผม นี่ครับสำหรับการขายสาธารณะนะครับ Public ที่ตลาด รองนะครับเหรียญ Yes Token นะครับถูกจับคู่กับ สินทรัพย์ที่ให้ยืมในระบบ นะครับ ครับนะครับ KTBC และ KUSDT นะครับผม ที่วางเป็นสินทรัพย์ค้ำประกันนะครับผม นี่ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับผมที่จะปล่อยออกมานะครับ 50% นั่นก็คือ 5 ล้านโทเค็นนะครับสำหรับ ตลาดรองนะครับส่วนอีก 25% นั่นก็คือ 250 ล้านโทเค็นนะครับจ่ายให้กับลูกค้านะครับ จะมีการล็อกนะครับ10 เดือนนะครับผมส่วนอีก 25 ล้านโทเค็นนะครับก็สำหรับพวกทีมงานนะครับพวก dev ต่างๆนะครับก็จะทยอยปลดนะครับ25 เดือนนะครับเดือนละ 100,000 โทเค็นนะครับผม โอเค เราก็พอรู้คร่าวๆแล้วนะครับเกี่ยวกับ เหรียญตัวนี้นะครับผม เสร็จแล้วเราก็ไปดูไอตัว กิจกรรมของมันได้เลยนะครับผมกิจกรรมของมันก็คือเราก็กดเข้าไปตรงหน้านี้ กดเข้าไปแล้ว มันจะมีให้เราล็อกอินนะครับนี่ครับ ว่าเราจะล็อกอินไอโกเลมเนี่ยเราจะล็อกอินผ่านทางไหนนะครับผมก็ บางคนที่มีแล้วนะครับก็บางคนก็สมัครผ่านเมลFacebook แล้วก็ Google นะครับผม อย่างถ้าใครมีแล้วกดเข้าไปมันก็จะไปอยู่หน้า เข้าไปทำให้ครบนะครับผมมันก็ จะเข้ามาหน้านี้นะครับผม โอเคมันก็จะ นี่ครับ เราก็จะต้องทำให้ครบ 5 step นะครับ step ที่ 1 ก็คือต้อง เข้าร่วมนะครับ ผ่านไลน์นะครับให้เรากดเข้าไปนะครับ แล้วกดเพิ่มไลน์แล้วก็ อันนี้ step ที่ 1 นะครับพอกดเสร็จทำเสร็จเรียบร้อยแล้วไอตัวบวก1นี้เราก็จะถูกเช็คนะฮะเช็คเป็นเช็คถูกนะครับผมเสร็จแล้วก็ step ที่2นะครับก็จะเป็น Facebook นะฮะ ให้เรากดเข้าไปในลิงก์ตามลิงก์ตัวนี้นะครับ กดไปแล้วก็มันก็จะลิงก์เราเข้าสู่เพจ Facebook ของ Yes Token นะครับผมให้เรากดถูกใจนะครับในเพจ ของ Yes Token นะครับ แล้วให้กดแชร์กิจกรรม AirDrop ตัวที่เป็นหน้ารูปเมื่อกี้นะครับผม ตัวนี้ครับกิจกรรม AirDrop นะครับผมที่เราให้เรากดไลค์กดแชร์นะครับผมพอเรากดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กลับมา ทำในส่วนขั้นตอนต่อไปได้เลยครับผม ตัวนี้นะครับก็คือกิจกรรม AirDrop ที่เราต้องแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดแท็กนะครับแท็กเพื่อนนะครับ ก็คือตัวหน้านี้นะครับผมให้เรากดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปทำการทำขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับผม นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็กดไลค์กดแชร์เสร็จนะครับผมก็ กดแท็กเพื่อนนะครับ แท็กเพื่อน 3 คนนะครับ อย่าลืมทำให้ครบนะครับ ไม่งั้นเราก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ AirDrop นะครับทำให้ครบเสร็จปุ๊บ พอเช็คถูกนะครับ มันก็จะครบแล้ว พอครบนะครับ พอครบมันก็จะเช็คถูกให้เราเสร็จแล้วขั้นตอน ต่อไปนะครับ เราก็ให้กรอกนะครับกรอก ไอเปิดตัว Open Chat นะครับ ตัวเข้าร่วมนะครับ Community นะครับ Yes Token Line Open Chat นะครับเข้าร่วมแชทของ ในตัว Yes Token นะครับผมพอกดเข้าไปแล้วมันก็จะมีให้เราทำการ KYC นะครับ ยืนยันตัวตนนะครับผม พอเรายืนยันตัวตนทุกอย่างให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นโชว์ติ๊กถูกให้เรานะครับ พอเราติ๊กถูกเสร็จแล้วนะครับ ติ๊กถูกให้หมดนะครับ ให้เราทำการให้เสร็จสิ้นนะครับ พอเราติ๊กถูกเสร็จแล้วก็จะทำการรอเนี่ยครับผมก็จะทำการรอ นะครับ ในการที่เราลงทะเบียนนะครับรอรับสิทธิ์ก็จะมีการตรวจสอบนะครับ ภายใน 3 วันทำการนะครับ ก็จะแจ้งผ่าน ที่เราลงทะเบียนไว้นะครับผมโอเคมันก็ กิจกรรม AirDrop ก็มีแค่นี้ครับผมไม่ได้มีอะไรที่ยุ่งยากแล้วก็ยาวนะครับผมหวังว่าทุกคนจะได้รับ AirDrop กันนะครับทำให้ครบกันนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ